สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเก็บตก นาจอนนี่ นาจอนนี่
ผมหาว่าเป็นลูกน้องเขาเนี่ย เขาคุยกับหัวหน้าเขาคุยกับไผว่ามีคน
อ่ะหนู แกะเอา
ได้เสื้อใหม่แล้ว แต่ว่า XL
มันบ่มีก็ต้องเอา
ปกติ ใส่เบอร์ L
มันบ่มีก็ต้องเอาต้นเบิด
พอให้ได้นะ
เอาเท่าไหร่10 บาทอ่ะ เอาช้อนไหมช้อนอยู่ในนี้
เสียงดังแท้
ช้อนอยู่ในนี้อันนี้
แอดมินแม่เสียงดังแท้ได้เป็นแอดมินนี่มีหลายตำแหน่งนี่เสียงดังแท้ เสียงดังแท้ ได้แล้วเด้นี่ ได้แล้ว
เดี๋ยวมาเอาตังทอนเด้อ
เอาเบอร์ เมื่อเราได้วันนี้มีภารกิจ ฮะ
เราก็มาเก็บตก โอ้อะไรเนี่ยนะ อะไรอะไรไปขายมา
พระเอกวัดค่ะ
ขายอะไรคะ
ของพระเอกวัด
อ๋อ น้องๆทุกคนก็กำลังเก็บของนะคะ อ่ะส่องให้แม่ ส่องไปนู่นส่อง
นี่บรรยากาศยามเช้าค่ะพี่น้องกำลังเก็บเวทีค่ะ M103 กระทิงM103 แล้วก็สปอนเซอร์2กาแฟ1นี่ค่ะ อันนี้แผนกลงลังกับผ้ากันลงลังนะคะ ขึ้นลังลงลังเป็นลังอุปกรณ์การแสดงของ แดนเซอร์และศิลปินค่ะทุกคน อันนี้ก็ คณะก่อตั้งนะคะ สร้างแล้วก็เมียนเก็บ
100เท่าไหร่สาม
จ้า สปอนเซอร์สองกาแฟหนึ่ง ลงบินนะแม่ นี่ค่ะ ปฏิโตนเถอะ ก็มาเหยียบได้บ่
อืม อย่าว่า
ตาลหมดตาลครับ
ฮะ
ตาล ตาลใหม่
แบบใดตา
ๆว้าย
ไหน เนาะ
ได้4 ถุง
ขายยังไง
60
โอ้ยมีตัง60 บาทไปไหน
ปุ่นอ่ะแซ่บกินแนนมีแห้ง
โอ้ยถุงละ60นี่
ปุ่นเอาแน่ไงนี่
โอ้ ยตายตาย
ว้า เห็นบอกคนเอาหั่นคนละสอง บอกเขาเอานะ
ตาก็ไปขายที่นั่นเล็กหน่อย
กินดีเลย
อืม นั่นเพิ่นเอิ่นไปแล้วไปแม่ นี่ลูกตาลนะคะนี่
เอาที่ไรจะถุงหนึ่ง
ตามาขายลูกตาล
เอาถุงหนึ่งตาม
ไม่ได้เอาตังมา
โอ้ยเดี๋ยวมาให้ก็ได้ลูกเว้ยป้านก็จะไปใส่เอาไปรวดเอาตามมาให้
ถุงเล็กถุงเล็กนี่เท่าไหร่ ถุงเล็ก20 บาทได้ไหม
ว้า
อืม
โอ้ยมันขึ้นยากมันเสียหน้าจานมันได้
ให้หนูจ้า
บ่ได้บ่ได้
เนี่ยมันมีตังค์แค่นี้ติดตัวในตา
ตา บ่ได้ บ่ได้บ่ได้โอ้ยบ่ได้บ่ได้ <laughs> เอาไปที่เจ้า
ตาไม่ขายให้นี่
ขึ้นยาก
ออกทีวีด้วยตา
เออ
มีตังค์แค่20 บาท
ขึ้นยาก ไปเนาะ
อดกินลูกตาลเลย
แซ่บได้ตาล บอกเอานี่ได้บ่หลายเบิด
อืม
โอ้มีทีเด็ก
เก็บตก ทุ่งนา จอนนี่ วันนี้ เย็นนี้เจอกันที่ศรีสะเกษนะคะ ขอสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ช่วยเป็นกำลังแรงใจให้ช่องครัวลู่เพลินคุณแม่สุภาพนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ